สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC มื้อนี้ก็วันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายเนาะครับเนาะ เรียกร้องมาครับผม เขาประทายควายให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า เรียกร้องมาแนวไหน เขาเจ้าจัดให้ครับผม <coughs> เป็นควาย เย่น้องกันนะครับเด้อนี่ตัวน้องเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ เป็นบักเถิกครับผม นะครับตัวแม่นี่ สมมานะครับได้จักเดือนหรอก็
3 เดือน3 เดือน
3 เดือนเนาะครับเนาะ ตัวแม่นี่ตัวใหญ่เพิ่น สมมาได้3 เดือน ทับตัวมานะครับเด้อ
ก้มตัว
นี่นะครับราคาที่เปิดไว้ก็ เปิดราคาเลยเนาะครับเนาะ 95,000ครับผมสองตัวนี้นะครับเด้อวันนี้บักเถิกครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับ คืออยากได้ควายไปเป็น พ่อพันธุ์หรือว่าไปคุ้มฝูงเนาะครับเนาะในการครับนี่แข้งขาคอเขาใหญ่ๆแนวนี่ บันไทยหนาหนา หนาดีครับ ควายจุดนี้ เพิ่นนะครับบันไทยเพิ่น ควายบันไทยอย่างนี้แนวนี้ได้กันนะครับเด้อบ่ว่างัวว่าควายเนาะครับเนาะได้การโนดครับนี่ เชื่องดีอยู่ครับ ลำตัวก็ยาวดีอยู่ ลำตัวปลาคอคอปลาเข็งนะครับนี่บักเทิกนี่ อายุเพิ่นก็สิบ่ทันได้ถึง2 ปีอยู่เนาะครับเนาะตัวนี้ เพิ่นนะครับ แข้งขาคอเข้าเพิ่นได้การ ในด้านเชื่องก็บ่ต้องห่วงนะครับเด้อได้การครับผม ความเชื่องก็ได้ อันนี้ก็เพิ่นนี่ก็สิได้130บวกขึ้นไปอยู่ครับนี่ แต่ว่ายังเป็นควายนุ่มน้อยอยู่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ แข้งขาคอเข้าเพิ่นเบิ่งเอาเลย ใหญ่ส่ำใดน้อยส่ำใดเบิ่งเอาเลยเนาะครับเนาะ อยู่กลางทงไฮ่ทงนาของแท้ครับนี่ บ่ได้อยู่ฟาร์มเนาะครับเนาะ แต่ถ้าแฟนเพจแฟนครับ อยากได้เข้าไปไว้ฟาร์มก็ได้การครับนี่ ลำตัวยาวดีทั้งใหญ่ทั้งน้องแหละครับนี่ เป็นควายใหญ่น้องกันนะครับเด้อชุดนี้เนาะครับเนาะ ย้ำราคาครับผมเปิดไว้ก็95,000ครับ ในด้านจัดส่งก็คือเก่าแหละครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อควายก็ได้ บ่แม่นเฉพาะงัวเนาะครับเนาะทั้งงัวทั้งควายนะครับคลิปฮั้วเฉ่าเย่าส่งฟรีนะครับเด้อ <coughs> ทั่วภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ยเลยครับผู้ส่งฟรีก็ได้ ลูกเขยครับคุณ เอามาเบิ่งควาย อีกเทื่อหนึ่งครับผม ควายอ่างใหญ่ๆแนวนี้ได้การนะครับเด้อ ในการแนวไหนดีครับทรงลูกดีเนาะครับเนาะหนึ่ง คุณนะครับแผ่นหลังเพิ่น ความสูงกับไล่เลี่ยกันนะครับนะตัวใหญ่เพิ่นนี่เตี้ยกว่าจักหน่อย แต่ว่าตัวน้องเพิ่นนี่บันไทยใหญ่เป็นใหญ่แหละครับนี่บันไทยเพิ่น เบิ่งลำตัวประคอแนวใดดีครับนั่นแหละครับ ลำตัวยาวๆสิเนาะครับเนาะคอสั้นๆนั่นแหละครับ ที่เพิ่นว่าลำตัวประคอคอปลาเข็งนี่แหละครับ ถ้าได้5-6 ปีนี่คอบ่มีแล้วครับ คอกับตัวอันเดียวกันเลยแล้วครับเนี่ยแนวนี้ โอ้บันไทยเพิ่นไหม อาภาพรนครสวรรค์อายแล้วครับแนวนี้บันไทยใหญ่ๆปานนี้ เทบะเนาะครับ ควายนี่ก็สิวัดส่วนสูงก็สิวัดทั้งหน้าเนาะครับเนาะ บ่คืองัวครับผม บักหำหน่อยหำบ่ทันใหญ่มึง นี่ครับตัวใหญ่เพิ่น เป็นควายใหญ่น้องกันเนาะครับเนาะอ่างใหญ่ๆ เกิดมาคืออยากได้ก็นั่นแหละครับคือเก่า กิ่งกลางมาหาฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ จัดส่งให้ฟรีครับผม คนนะครับ เบิ่งเอาเลยครับ คอเพิ่น ลำตัวคอว่าเข็งนี่แหละครับ ที่เขาขนานนามมา ในด้าน ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกเนาะครับเนาะ บ่ว่างัวว่าควายแต่ละตนแต่ละตัวถ้าบันไทยใหญ่ๆได้การลดครับผม บันไทยแพร่ผายแนวนี้เนาะครับเนาะ ควายอ่างใหญ่ๆแนวนี้บ่ต้องห่วงครับผมในด้านถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกนี่เบิดเท่านั้นครับ เอาเบิ่งก็คักๆเลยครับผม นั่นแหละครับ ย้ำราคาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ ควายใหญ่น้องชุดนี้ เหมาไปกะ 95,000 หรือว่าแฟนเพจแฟนคลับ อยากแยกไปก็ได้เด้อครับเด้อ โทรหาฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่เพิ่นนี่สมไว้แล้วครับผม โคมโตมาเนาะครับเนาะ พ่อพันธุ์ตัวเดียวกันกับตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ ที่เพิ่นทับมาก็ได้ ลูกตัวที่สองครับ ตัวใหญ่เพิ่นนี่ เนาะ ยิ้มให้กล้องครับ <laughs> ยิ้มเป็นอยู่บ่ควายเพิ่นอยู่ว่า FC ก็ได้ เอาละครับ คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ สงสัยตรงไหนตรงไหนก็โทรหาฮั้วเฉาเย่าได้เลยครับเด้อ ในด้านราคาก็คือเก่าแหละครับผม เหมาไปเทิงคู่นี่ก็ต่อรองกันได้เด้อครับเด้อ ว่าสิต่อแนวใดก็ได้เนาะครับเนาะ ต่อขึ้นต่อลงให้ว่าพอดีแล้วก็เอามาส่งรถจั่งซั้นก็ได้เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย่าก็ช่วงๆ ที่แหละครับผม ต่อได้ ต่อขึ้นต่อลงให้ว่าพอดีแล้วเอาไปส่งรถได้ ตามใจแฟนเพจแฟนคลับคือเก่าแหละครับ ทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม ฮั้วเฉาเย่า คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขึ้นมักอยากได้ก็ด่วนนะครับเด้อ ด่วนและด่วน แอนแอนด่วนนะครับ พุ่นนะครับ ผู้เพิ่นขยัน นี่นะครับ ผู้เพิ่นสิส่งให้ ปลูกข้าวโพดไว้งัวให้ควายเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ ลูกเขย ขยันครับ เบิดเท่านั้นครับ ทางขยัน คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ 95,000 ย้ำราคาอีกเทื่อหนึ่งครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบแล้วครับผม สวัสดีครับ